สวัสดีครับชาวเสรีภาพทุกท่าน ช่วงนี้พวกเราต้องรับมือกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงและก็รุนแรงมากพอสมควรนะครับ ผมและก็อาจารย์วีนาตลอดจนผู้นำทุกคนรู้สึกเป็นห่วงพี่น้องเป็นอย่างมาก เราได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องเป็นประจำทุกวัน ขอพระเจ้าทรงปกปักพิทักษ์รักษาพี่น้องให้ปลอดภัยกันทุกคนและขอให้ผ่านช่วงวันอันร้ายๆนี้ไปได้อย่างผู้มีชัย อาทิตย์นี้นะครับพี่น้องจะเป็นอาทิตย์แรกที่เราจะเข้าไปใช้คริสตจักรใหม่ ฮาเลลูยา <laughs> แต่น่าเสียดายครับที่เราไม่สามารถจะเปิดห้องประชุมใหญ่ ให้พี่น้องมาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันอย่างเต็มที่ได้ อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็จำกัดอย่างมาก ช่วงนี้เราอาจจะต้องนมัสการด้วยกันทางออนไลน์ไปก่อน แต่อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์พิเศษเพราะเป็นอาทิตย์แรกที่เราจะเข้าไปใช้สถานที่ใหม่ แม้จะเป็นการถ่ายทอดทางออนไลน์ก็ตามแต่อยากให้พี่น้องเนี่ยได้ชวนคนใหม่ ชวนคนเก่า และคนที่ห่างหายไปนานมาแล้วให้เขามาร่วมนมัสการทางออนไลน์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้กับเราในอาทิตย์นี้เอเมนไหมครับพี่น้อง นะและที่สำคัญคืออาทิตย์นี้เราจะเพิ่มเป็น4รอบ 4 รอบครับพี่น้อง คือรอบ8โมงรอบ10โมงครึ่งรอบบ่ายโมงครึ่งและก็รอบ2ทุ่ม และผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องจะได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมนะฮะเราจะก้าวสู่ชีวิตพิชิตแผ่นดินใหม่ด้วยกัน แต่อาทิตย์นี้ผมจะเน้นนะพี่น้องเรื่องความชื่นบานในด้านการเงินดังนั้นมาฟังด้วยกัน มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันพี่น้องจะได้รับการเสริมสร้างอย่างเต็มที่ นะชวนคนมาร่วมทางออนไลน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่าพลาดเด็ดขาดเอเมนไหมครับพี่น้อง แน่นอนในอาทิตย์นี้เราอาจจะไม่สามารถนะไปถ่ายทำออนไลน์ในห้องประชุมใหญ่แต่เราจะมีห้องประชุมย่อยที่เราเองทำขึ้นมาเพื่อใช้ในช่วงที่เจอสถานการณ์โควิด เอเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับแล้วก็เอาใจช่วยพวกเราทีมงานเราทำงานอย่างหนักในการขนข้าวขนของในการจัดเตรียมเพื่อจะสามารถเป็นพระพรให้กับพี่น้องได้ ส่วนคริสตจักรเด็กเราก็มีรายการให้กับเด็กเราอย่างเต็มที่พี่น้องสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของโบสถ์ได้นะครับนำลูกหลานของท่านมาพบกับพระเจ้าอย่าให้เขาขาดโบสถ์นะครับพี่น้องให้เขามาประชุมทุกอาทิตย์นะผ่านทางออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกัน นะแล้วอาทิตย์หน้า นะเราจะมีวันพิเศษเราเรียกว่าศุกร์แห่งไฟ ในคืนวันที่14นะศุกร์ที่14นะเวลา1ทุ่มถึงประมาณ3ทุ่มครึ่งศุกร์แห่งไฟเราจะมารับฤทธิ์เดชเราจะรับนะกำลังรับการเสริมสร้างรับการฟื้นฟูใจด้วยกัน นะผ่านทางออนไลน์เราเชื่อทุกคนจะได้รับนะพระพรอย่างเต็มเปี่ยม ส่วนเรื่องการอบรมการ เทรนพี่น้องนะ เสริมสร้างพี่น้อง เรายังทำอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องเรายังมีชั้นเรียน live class เรายังมี DT 1เรามี DT 2พี่น้องที่ยังไม่ลงทะเบียนลงทะเบียนซะอย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องอย่าหยุดเติบโต เราต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณอย่างต่อเนื่องอย่าปฏิเสธการเรียนรู้ต้องเปิดใจกว้างๆรับการเรียนรู้เพื่อเราเองจะรับการเติมเต็มแล้วก็มีความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมขอฝากพระคัมภีร์ไว้ตอนหนึ่ง จากสดุดีบทที่ 91 ข้อ 4 ถึงข้อ 7 กล่าวว่าพระองค์จะทรงปกป้องท่านด้วยปีกของพระองค์ท่านจะลี้ภัยใต้ร่มปีกนั้นความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นปราการของท่าน ท่านจะไม่ต้องกลัวความสยดสยองในยามค่ำคืนหรือลูกศรที่ยิงเข้าใส่ในยามกลางวันไม่ต้องหวาดหวั่นโรคภัยที่คุกคามในความมืดหรือภัยพิบัติที่ทำลายยามเที่ยงวันคนนับพันอาจจะล้มตายที่ข้างตัวท่านคนนับหมื่นที่ขวามือของท่านแต่ภัยพิบัตินั้นจะไม่เฉียดใกล้ท่าน นี่นะครับ ในใจผมเนี่ยมีความชื่นบานเป็นอย่างมากณตอนนี้ เพราะรู้ว่าพระเจ้าปกป้องคุ้มครองรักษา ผมรู้ว่าบางคนอาจจะรู้สึกวิตกหวั่นไหวกลัวบ้าง แต่ผมเชื่อว่าเราจะผ่านเหตุการณ์ อันหนักหน่วงนี้ไปด้วยกัน และเราจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม เพราะพระเจ้ามักจะทำให้ทุกอย่างเป็นสู่ผลอันดีสำหรับผู้ที่รักพระองค์เสมอ ดังนั้นให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ความหวัง และความมั่นใจในพระเจ้า และบอกคนใกล้ตัวที่อยู่กับเราหรือที่เราเองพบปะ ว่า ทุกอย่างจะดี ทุกอย่างจะดี วันนี้ขอสื่อสารกับพี่น้องเพียงเท่านี้ นะครับแล้วก็หากมีอะไรเพิ่มเติมผมจะสื่อสารให้พี่น้องทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับและในเวลานี้ขออนุญาตอธิษฐานเผื่อพี่น้องอวยพรพี่น้องสักครู่หนึ่งนะครับ พระบิดาเจ้าข้าขออธิษฐานเผื่อพี่น้องในเครือเสรีภาพทุกท่าน เรากำลังลงเรือลำเดียวกัน เรากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ไวรัสโควิด -19 แต่เราจะชนะ พระเจ้าขอปกป้องเราไม่ให้เราต้องติดเชื้อหรือถ้าเกิดคนติดเชื้อขอพระเจ้ารักษาเขาให้หายอย่างรวดเร็ว และขอพระเจ้าดูแลครอบครัวเราดูแลธุรกิจการงานของพวกเราดูแลคริสตจักรดูแลกลุ่มเซลล์ และขอให้เรายังคงมั่นคงในพระเจ้า ติดตามพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อด้วยความรักด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย และขอพระพรของพระเจ้าเทมาสู่ทุกคน และอาทิตย์นี้เราจะไม่พลาดขาดโบสถ์เลยเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอธิษฐานด้วยกันในความเชื่อในพระนามของพระเยซูเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับสวัสดีครับ